แต่ทีนี้เดี๋ยว ผม ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะนะ
เขาก็ไม่ฟังแล้วเขาชี้หน้าด่าหนูว่ามึงอย่ามาปากเยอะ
สมาชิกอบตเขา ว่าเราว่าอีแก่
ได้งบประมาณมาแล้วปีหกแปดนี่แหละจนไปถึงวัดหัวว่าวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆในฐานะผมเป็นฝ่ายปกครองหมู่นี้ใจเย็นๆกันใจเย็นๆเอออันนี้เราไม่ได้มาต้องการทะเลาะกันนะเนี่ยเราอยากจะมาฟังคำชี้แจง บางคนผมคิดว่าในที่นี้เขาก็งงกันเหมือนกันแหละ นะบางคนที่มานั่งฟังก็ยังงงๆกันเหมือนกันทีนี้เขาตั้งใจมาอยากฟัง แต่ทีนี้เดี๋ยว ผม ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะนะ
เฮ้ย เฮ้ย พอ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 อย่าอย่า อย่าอย่า ได้ได้ค่ะ
มึงมาชี้หน้ากูทำไมล่ะ แล้วแม่มึงก็ทำถูกไหมเล่า
ลูกเกดไม่เอา
เป็นการเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  หยุดหยุด
ลูกเกดไม่ไม่เอาไม่เอา ล่ารายชื่อเอาล่ารายชื่อ
ทางโยธาและผังเมืองกับผู้รับเหมาก็จะเข้ามาชี้แจงเรานะคะว่าเขาจะทำเขื่อนต่อมาแล้วนะถึงมาถึงเราสองร้อยเมตรก็จะมีประชาชนหมู่ห้าหมู่สี่หมู่เจ็ดที่ร่วมรับฟังในวันนั้นก็คือพวกริมน้ำ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือณวันนั้นน่ะ ฝั่งทางพี่ผู้หญิงในคลิปนะคะเขาเข้ามาพูดตลอดตลอดการประชุมและหนูเองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนให้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะหนูรู้สึกว่ามันเกิดการปั่นป่วนขึ้นหนูก็เลยอ่ะเก็บไว้นะถ่ายวิดีโอไว้นะแต่ซึ่งไม่รู้ว่าใครถ่ายไว้บ้างก็อาจจะมีหลายคนแต่คลิปที่หนูเนี่ยก็ยังมีอยู่ว่าให้ถ่ายไว้และถึงขั้นที่ว่าใครพูดไม่ได้เลยกำนันพูดเขาก็ไม่ให้พูดคนนั้นพูดเขาก็ไม่ให้พูดอ่าแล้วจะมีคลิปนึงที่หนูเก็บไว้ได้ก็คือว่ามีชาวบ้านเนี่ยไปเอาไมค์คืนมาว่าแบบให้ฟังเขาก็ชี้แจงก่อนหนูก็แล้วหนูก็เห็นว่ามันเกิดความแบบเริ่มไม่ลงตัวกันแล้วหนูก็เลยเอาไมค์มาพูดเองอ่าตามคลิปดังกล่าวที่เห็นนะคะแล้วถึงขั้นที่ว่าหนูก็บอกให้เขาฟังฟังก่อนเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาชี้หน้าด่าหนูว่ามึงอย่ามาปากเยอะหนูก็เลยเข้าไปปัดมือเขาว่าแบบมาชี้หน้าเราทำไมอะไรเงี้ยแล้วสามีเขาก็เข้ามาตบหนูแล้วก็ลูกชายเข้ามาถีบเลยตามตามคลิปวิดีโอที่เห็นเลยค่ะแต่ว่าเจตนาของหนูอ่ะหนูไม่แบบเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปทำร้ายเขาอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนรำคาญแล้วปั่นป่วนอ่ะเราแค่อยากให้เขาหยุดแล้วคือที่กระทำเนี่ยเขามาชี้หน้าเราเนี่ยหนูก็เลยมองว่าแบบว่า แล้วมาชี้หน้าเราทำไมอ่าเราหนูหนูอะอดทนตลอดว่าเออเราเป็นผู้นำเราต้องแบบว่าอดทน แต่ทีเนี้ยเหมือนว่าการมาชี้หน้าด่าว่าเนี่ยหนูว่าเป็นใครก็ต้องรู้สึกอะที่ที่โดนกระทำแบบเนี้ยนะเพราะว่าเราก็ทำเราก็พยายามแบบทำให้มันสงบสุดแล้ว ถ้าตามในคลิปเนี่ยจะเห็นตลอดว่ามีเสียงแทรกแซงจากพวกเขานั่นแหละ ประมาณว่านู่นนี่นั่นอ่ะหนูหนูก็อดทนที่สุดแล้วความอดทนของเราแบบเหมือนมันก็มีขีดจำกัดอ่ะ หนูหนูก็ยอมรับผิดในสิ่งที่หนูกระทำที่ว่าเอออาจจะไปปัดมือเขาว่าแบบมาชี้หน้าเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ
ตัวดิฉันเองเนี่ย ในคลิปในอะไรเนี่ยดิฉันไม่ได้ไปถกเถียงอะไรกับใครเลย นะคะ ยืนอยู่ใกล้ๆนั่นเนี่ย อันเนี้ยเอ่อสมาชิกอบต เขา ว่าเราว่าอีแก่มึงมาเป็นตัวแทนประชาชนได้ยังไงกูเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชน เขาบอกกูเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชนอีแก่อีสัตว์ เราก็เลยชี้หน้า จะพูดว่า เอออย่าอย่าปากดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังทันพูดไม่ทันจบ เขาก็เลยบอกว่า มึงชี้หน้ากูเหรอมึงโดนเขาก็ เอามือมาตรงเข้ามาหาเราเลยไง และเราเนี่ยอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วนะคะโรคประจำตัวก็เยอะแยะมากมาย
อยู่ๆเห็นเอา คนนี้วิ่งมาวิ่งมันจะมาตบเมียผมเนี่ยเห็นไหมล่ะตบภรรยาผมเนี่ย ผมก็ผมก็ต้องช่วยดิเห็นไหมล่ะตามสัญชาตญาณอ่ะแล้วแฟนก็เป็นโรคหัวใจโตหัวใจโรคใจเดียวทำบอลลูนมาสี่เส้นละเกิดเป็นอะไรไปผมก็ต้องรับผิดชอบดูแล แฟนผมเนี่ย แล้วเสร็จแล้วพอเหตุการณ์ เขาวิ่งมาผมก็เข้าไปขวางแล้ว เอามือปาดนั่นแหละ ลักษณะปาดเหมือนตบนั่นแหละแต่ปาดไม่ได้รุนแรงอะไรหรอก แล้วเสร็จแล้วก็มีลูกน้องก็กรูก็มันจะมาเล่นผมอ่ะ
อืม
จึงเป็นเหตุการณ์ที่พอดีลูกชายมาพอดี ลูกชายก็เห็นก็เข้ามาช่วยไง เหตุการณ์เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ก็ห้ามกันไปจบไป เนี่ยเรื่องเรื่องเป็นอย่างเงี้ย
แล้วแล้วที่ที่ว่าเขาแจ้งความตอนนี้ทางตำรวจได้ติดต่อกับทาง
ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
อ่า
นะ
สอบถามนายกเหรอเอ้ยสอบถามอดีตนายกเหรอ มีศักดิ์เป็นญาติใช่ไหมครับเป็นเป็น
มีศักดิ์เป็นตา
ของ
ของอบตนี่แหละมีศักดิ์เป็นตาซึ่ง มันไม่น่าทำอย่างนี้หรอกครับ
เป็นเป็นน้าของนายก
เป็นน้านายก
อืมนายกคนปัจจุบันเนี่ยนะ
นกคนปัจจุบัน
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ